สวัสดีค่ะ พี่มิ้นท์ วัชริญญานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชร หรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ว่าเราจะต้องฝึกฝนอบรมจิตใจอย่างไร ให้ตัวรู้เรานิ่ง เฉยต่ออารมณ์ มีอุเบกขา เสด็จพ่อองค์เพชรทรงตรัสสอนไว้ว่า เราอย่าเพิ่งไปกังวลว่าจิตมันจะรู้นิ่งหรือเปล่า รู้ไม่นิ่งก็ต้องรู้ในความรู้ไม่นิ่งนั้นๆ นั่นแหละเรากำลังเจริญวิปัสสนากรรมฐาน คือค่อยๆเป็นค่อยๆไป รู้ตามจริงทั้งตัวอารมณ์ และรู้ตามจริงทั้งตัวศักยภาพตามจริงของตัวรู้ ดังนั้นเราจะต้องไม่บังคับให้ตัวรู้นิ่ง เราจะต้องไม่มีความอยากให้ตัวรู้นิ่ง เรารู้ไปเฉยๆ รู้ไม่นิ่งก็ไม่เป็นไร รู้ในความกระเพื่อมเคลื่อนไหว รู้ในความมีอารมณ์เข้าไปปรุงแต่งของตัวรู้นั้นๆ เช่นรู้อารมณ์แล้วเกิดความพอใจ ก็รู้ว่าความพอใจเกิดขึ้นกับตัวรู้ แบบนี้เป็นต้น หรือเกิดความไม่พอใจก็รู้ว่าเกิดความไม่พอใจ เมื่อจิตเราพยายามฝึกให้จิตสักแต่รู้ไปเรื่อยๆ ความสักแต่รู้หรือรู้นิ่งจะเกิดขึ้นกับเราเอง เมื่อจิตนั้นฉลาด หน้าที่ของเราเราจะต้องฝึกฝนอบรมตัวรู้ไปเรื่อยๆ เราจะต้องไม่บังคับตัวรู้ให้ฉลาด เขาจะฉลาดก็จะฉลาดขึ้นเอง ตามเหตุปัจจัยที่เขาฝึกอบรมมาดีแล้ว ดังนั้นหน้าที่ของเราอย่าไปแทรกแซง อย่าเอาปัญญาไปยัดเยียดตัวรู้ ปัญญาที่อ่านที่ฟังมา ว่าความรู้ที่ดี ความรู้ที่ถูก จะต้องดีอย่างนั้นอย่างนี้ จะต้องนิ่ง จะต้องอุเบกขา แบบนั้นมันเป็นการปรุงแต่งสภาวะปัญญาเทียม ให้เรารู้ตามจริงไปก่อน รู้ซื่อๆ รู้เหมือนเราไม่ค่อยรู้อะไรมาก ให้ทำแบบนี้แล้วปัญญาแท้จะเกิดขึ้นกับเรา จึงขอฝากคำสอนดีๆของเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ